But she will be mine, or she will.
คุณคิดว่าวายร้ายที่น่ากลัวที่สุดในจักรวาลดิสนีย์คือใคร หลายคนอาจจะมีคำตอบมากมาย แต่หนึ่งในนั้น จัดคลอด Frollo อาจจะเป็นหนึ่งคำตอบของใครหลายๆคน เบื้องหลังการกระทำอันโหดเหี้ยมของเขานั้น มาจากแนวคิดทางจิตวิทยาแห่งการกดทับ มาร่วมไขปริศนาความเป็นมาของจัดคลอด Frollo ผ่านการกดทับที่จะทำให้คุณเข้าใจพฤติกรรมของเขามากขึ้น จัดคลอด Frollo คือวายร้ายจากภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง The Hunchback of Notre Dame ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ข้าหลวงแห่งกรุงปารีสผู้เชื่อว่าตนคือผู้ทำนุบำรุงศาสนาจักร ผ่านการขับไล่ชาวยิปซีที่อพยพเข้ามา เพราะ Frollo มองว่าพวกยิปซีนั้นมีไสยศาสตร์มนต์ดำและขัดต่อหลักคำสอนทางศาสนาที่เชื่อในพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง อีกทั้งยังเคร่งครัดในการปฏิบัติตามธรรมเนียมทางศาสนาอย่างสุดโต่ง จนกระทั่งวันหนึ่ง Frollo ได้พบเจอกับเอสเมรัลดา สาวชาวยิปซีที่มีเสน่ห์เย้ายวนใจ Frollo จึงเกิดความต้องการทางกายต่อเอสเมรัลดา แต่การยอมรับในความใคร่เป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมในใจของ Frollo จึงโทษว่าเป็นความผิดของเอสเมรัลดาว่าเธอร่ายมนต์สั่งใจเขาและจำเป็นต้องกำจัดนางทิ้ง เพราะผิดต่อหลักคำสอนทางศาสนาแม้ว่าอีกใจจะอยากได้เธอมาครอบครองก็ตาม จินตนาการจิตใจมนุษย์แบ่งออกเป็นสามส่วนเปรียบเทียบเหมือนภูเขาน้ำแข็ง ส่วนที่โผล่พ้นผิวน้ำเราเรียกว่า conscious หรือจิตรู้สำนึก สิ่งที่คุณรู้สึกหรือคิดขณะนั้นสามารถรู้สึกได้ตระหนักได้ในปัจจุบัน ส่วนที่อยู่ปริ่มน้ำเราเรียกว่า subconscious หรือจิตกึ่งสำนึก เป็นสิ่งที่เรารู้สึกหรือตระหนักได้บางเวลาไม่ได้รู้สึกถึงตลอดเวลา ส่วนที่อยู่ลึกที่สุดคือ unconscious ส่วนที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้โดยตรง ซึ่งประกอบด้วยความปรารถนา ความกลัว หรือประสบการณ์ที่ถูกกดทับเอาไว้ แม้เราจะไม่รู้สึกถึงมัน แต่ก็มีผลต่อพฤติกรรมของเราด้วยเช่นกัน การกดทับ หรือ repression คือการที่เราผลักความคิด ความรู้สึก ความปรารถนาที่ตนเองมองว่าไม่เหมาะสม เก็บลงไปในส่วนลึกของจิตใจที่เรียกว่าจิตใต้สำนึก ส่วนที่เราไม่สามารถหยั่งรู้ได้ว่ามีอะไรอยู่บ้าง ภายในตัวของเรา แม้ว่ามันอาจจะไม่ทำให้เรารู้สึกถึงสิ่งเหล่านั้น หรือความรู้สึกเหล่านั้นหายไป แต่ใช่ว่ามันจะหายไปจริงๆ สิ่งที่เก็บไว้จะส่งผลต่อพฤติกรรมของบุคคล โดยไม่รู้ตัว เพราะคนเรามักรู้สึกอับอาย รู้สึกผิด รู้สึกกลัวว่าความปรารถนาของตนนั้นไม่ถูกต้องตามบรรทัดฐานของสังคม ที่ถูกสอนกล่าวกันมา หากการยอมรับความปรารถนาเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ มันจึงง่ายกว่าถ้าจะทำให้เราไม่รู้สึกถึงมันด้วยการกดทับ เช่นเดียวกับ Frollo ที่มีความรู้สึกผิดที่ตนมีอารมณ์ทางเพศต่อเอสเมอรัลดาที่เขามองว่าเป็นคนบาป เมื่อ Frollo ผู้ยึดมั่นในศีลธรรมต้องสู้กับความปรารถนาทางกายต่อหญิงสาวที่มองว่าเป็นคนบาป แทนที่จะยอมรับความปรารถนาของตนเองแต่เขากลับกดทับความรู้สึกลงไปจิตใต้สำนึก ส่งผลให้ความรู้สึกเหล่านั้นแสดงออกมาอย่างไม่เหมาะสม ดังตัวอย่างดังนี้ หนึ่ง หมกมุ่นอยู่กับเอสเมอรัลดาเพราะกลัวว่านางจะเป็นอันตรายต่อเขา ยิ่งผลักไสยิ่งคิดถึงแต่นาง สอง โทษเอสเมอรัลดาว่าเป็นความผิดของนางที่นางล่อลวงเขาให้เขาคิดผิดบาปไปจากศีลธรรมของเขา สาม ใช้ความรุนแรงข่มเหงเอสเมอรัลดาและเผาบ้านของประชาชนเพื่อตามหานาง หากเราไม่อยากเป็นเหมือน Frollo เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงการกดทับความรู้สึกหรืออารมณ์ได้ด้วยการรับรู้และยอมรับความรู้สึกของตนเอง หรือพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งเพื่อบอกกล่าวถึงความรู้สึกของตนเอง การยอมรับว่าอารมณ์เป็นธรรมชาติของมนุษย์ จะช่วยให้เข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติที่เรารู้สึกถึงอารมณ์ต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจถึงสิ่งที่เราต้องการและหาทางตอบสนองความต้องการเหล่านั้นอย่างเหมาะสม สุดท้าย อารมณ์เป็นของเรา ความต้องการทางกายคือธรรมชาติของมนุษย์ จัดคอร์ด Frollo จึงเป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นถึงผลเสียของการกดทับอารมณ์ ว่าสามารถทำร้ายทั้งตนเองและคนรอบข้างได้มากกว่าที่คิด ดังนั้นการยอมรับและตระหนักรู้ถึงอารมณ์ของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญ จะช่วยให้เราเข้าใจความต้องการของตนเพื่อที่จะหาทางตอบสนองว่าจะจัดการมันอย่างไรจึงจะเหมาะสม